สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ วันนี้นะมีเวฟสวยๆนะครับ อยากจะมานำเสนอนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้รถเอาไว้ไปอะไรแบบใช้งานในครอบครัวนะฮะรถแม่บ้านอะไรประมาณนี้สำหรับคันนี้นะเก็บงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยว่าคันนี้นี่ผมขายถูกกว่าชาวบ้านเขาเลยแหละนะครับ ใครที่สนใจ เวฟคันนี้นะครับ ผมเปิดราคานะผมขายเพียง 18,500 บาทนะครับ มาฟังเสียงกันเลยฮะ คือต้องบอกว่ารถคันนี้นี่เป็นรถเดิมๆใช้งาน นะครับ แล้วก็ ผมเก็บในส่วนของตัวชุดสีด้านหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไอตัวนี้แบบ เบิกแท้เลยนะครับ นี่ Honda โลโก้ Honda ครับ เบิกแท้ใส่ให้เลย แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวบังแต่บังลมซ้ายขวาบังโคลนหน้านะครับ แล้วก็ล้างคาบู เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจนะครับ 18,500 บาทนะครับสำหรับเวฟ 100S คันนี้นะฮะ คือถ้าบอกว่าราคานี้แพงนะ ลองไป search หาดูก็ได้ครับ หรือตามร้านขายมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ราคาไม่ต่ำกว่า 20,000 อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างผมไม่รู้ว่าสภาพมันจะดีเหมือนคันนี้หรือเปล่า แต่ว่าคันนี้เนี่ยครับ คือเครื่องนี้เงียบมากแน่น ๆ เลยครับ ไม่มีควันด้วย นี่ แหละครับนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้รถแบบไปใช้งานแล้วก็สภาพเดิมๆนะครับ เดี๋ยวหลอดไฟเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ มีขาดข้างหนึ่งนี่ อันนี้ผมไม่ปล่อยแน่นอน เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก นี่แหละครับ ก็เดิมๆครับ บังลมบังโซ่อะไรยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ล้อก็ล้อเดิม นะครับ ล้อแบบเป็นล้อเดิมติดรถมาเลย ตำหนิมีอยู่จุดเดียวก็คือกุญแจเปิดเบาะไม่มี นะครับเนี่ยตอนแรกว่าจะเบิกกุญแจใส่ให้ใหม่เลยนะ เสียดายนะครับทำไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างก็ขายราคานี้ยังไงก็กุญแจชุดใหญ่ไปเบิกใส่ใหม่ได้ครับ ชุด 200-300 นะครับนะก็มีตำหนิเนี่ยนะครับ เรื่องของตัวกุญแจนะครับ เปิดเบาะไม่มีนอกนั้นก็คือ มีครบหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้เวฟไปใช้งาน นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ เวฟ100เดี๋ยวดูเบาะนิดนึง เปิดยังไง อ่ะ ดูใต้เบาะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ แห้งๆเลย ถังน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้ ทะเบียนระยองนะครับ เอกสารชุดโอนมีครบหมดนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะเครื่องดีครับใครสนใจก็ ทักมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับเวฟ100 S คันนี้ นอกจากนั้นก็ตอนนี้นะ ไม่มีรถขายเลย KR กับ ZX KR กับ ZX ขยับบีดให้เพื่อนนะ ตอนนี้ก็มีรถมาซ่อมนะครับก็มี NSR RRW คันนี้นะครับปัญหาก็ น้ำดันนะฮะรถยังไม่ได้ขี่นะครับก็เดี๋ยวมีเวลา อาทิตย์หน้านะฮะถึงจะมีเวลาได้เช็คให้นะครับสำหรับ NSR คันนี้แล้วก็ยังมี นี่ Honda Beat Beat คันนี้นะครับนี่ลูกค้าส่งมาแบบผ่าเครื่องเลย ผ่าเครื่องทั้งท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะครับ Beat คันนี้นะฮะนี่ ก็เดี๋ยวดูแลให้ครับ ช่วงนี้นี่เปิดงานมานี่โอ้โหรถซ่อมนี่เริ่มทยอยส่งเข้ามาให้ซ่อมนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปรถคันไหนที่ซ่อมได้ก็ซ่อมนะ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องซ่อมเหมือนกัน <laughs> นะเสียงอาจจะแหบแห้งหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่สบาย โอ้ไอไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา3วัน3คืนแล้ว ไอทั้งวันเลยทีเดียว นะครับก็ขอบคุณนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครสนใจเวฟ คันนี้ทักมานะครับขอบคุณครับ